เจมี่ คาร์ราเกอร์ได้แสดงความชื่นชมต่อฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอล โดยเฉพาะการใช้แท็กติกลูกตั้งเตะที่มีประสิทธิภาพสูงในช่วง สอง เกมหลังสุด เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูล และนักวิเคราะห์จาก Sky Sports ได้กล่าวชื่นชมแท็กติกลูกตั้งเตะของมิเกล อาร์เตต้าที่นำมาสู่ประตูตีเสมอในเกมที่เสมอกับฟูแล่ม หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เจมี่ คาร์ราเกอร์ได้กล่าวชื่นชมการทำงานของมิเกล อาร์เตต้าและทีมงานโค้ชของอาร์เซนอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาแท็กติกลูกตั้งเตะที่กลายเป็นอาวุธลับของทีมในช่วงหลัง พวกเขาอาจจะถูกวิจารณ์บ้างและเราก็ล้อเล่นกันอยู่บ่อยๆ ว่าพวกเขามักจะทำประตูได้จากลูกตั้งเตะ แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้นั้นมันน่าทึ่งมากจริงๆ ต้องยกเครดิตให้กับพวกเขา กาลาเกอร์ได้กล่าวกับ Sky Sports นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาร์เตต้าและทีมงานได้รับคำชมในเรื่องของลูกตั้งเตะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเตรียมพร้อม และการวางแผนที่ดีเยี่ยมในการจัดการกับสถานการณ์เฉพาะหน้า โดยเฉพาะการเปิดบอลของดีแคลน ไรซ์และบุกโยซาก้าที่มีความแม่นยำสูง กาลาเกอร์กล่าวว่า ผมไม่เคยเห็นการเปิดลูกตั้งเตะเข้าสู่เขตโทษแบบนี้มาก่อนเลย โดยเฉพาะจากดีแคลน ไรซ์และบุกโยซาก้า พวกเขาเปิดบอลแบบไม่เคยพลาดเป้า สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ว่าอาร์เซนอลทำอะไร แต่คู่แข่งจะหยุดอย่างไร เขายังกล่าวเสริมถึงเกมที่อาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อกลางสัปดาห์นั้นผมว่ามันน่าขายหน้า คุณต้องเล่นให้ดุดันและมีพลัง เรารู้ว่าอาร์เซนอลมีผู้เล่นจำนวนมากที่เสาไกล และพวกเขาก็มีพื้นที่ง่ายๆในการเข้าถึงตำแหน่งที่ต้องการ โดยกาลาเกอร์สรุปว่า นักเตะอาร์เซนอลสามารถวิ่งเข้าสู่พื้นที่ด้านหน้าในจุดที่ต้องการได้อย่างสบายๆ และเราก็รู้ว่าการเปิดบอลของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมขนาดไหน